ทีแล้วสิบนาทีก็เลิกนะพี่ภู
เอาละก็ขอกล่าวสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่ผม Mr.00 นะครับ เกมที่ผมมาเล่นในวันนี้คือ Minecraft นะ ตอนนี้ก็อยู่ในถ้ำกับ Mister One นะ
วันพระ
มันเกี่ยวกันไหมกับวันพันแมนอี
วันพระแมน
วันวะแมน
เคยฟังเพลงวันพระแมนไหม
เป็นไงวะ
มันก็จะเป็นตอนแรกมันจะ ร้องว่าวันพระ
อะไรเจ๊เนี่ย หมื่นกว่ามั้ง
อืม
บิวปาปิลองกุ๊กกิ๊ก
ผ่อน ผ่อนก็
หรือเปล่าวะ
ใครวะ
ธนาคารธนัดมี
ใครอะวะ
ธนาคารกรุงไทย
ไม่รู้อะ
เอ ที เอ็ม
บิว ปาอะไรสักอย่าง ไม่ต้องมาสนใจขุดต่อขุดต่อ
เนี่ย ขุดอยู่
ปึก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 
อุ้ยตกใจ
ตั้งทุกวัน
<laughs> นึกว่าไอ้โล้นที่ไหน
ฮะ
<laughs> เห็นว่าหัวใสด้วยเนี่ย พ่อหนุ่มหัวใส แม่งใสสว่างกระจ่างใสเลย
หอยหมดอีหานี่เอาตังค์ซื้อน้ำแข็งไปแล้ว
ทำไมมันเป็นโอ๊ย
ไม่ยอมตังค์
นี่เนี่ย
หมดไหนเนี่ย
ตบมาอีกทีตบกลับด้วยดาบเหล็ก
อ๋อ
ไอ้โล้น
แข็งในตู้แช่ของหมดเกลี้ยง ที่ร้านน่ะเหรอ อืม
ไอ้โล้นแลนดี้เอานั่น
เขาบอกเขา
แลนดี้ออตันก็โหลนเนาะ
ว่าเดี๋ยวหมดซื้อเองหา
What
มด
โอ้
ทำไมมันเยอะเดียงนี้
กุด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 
อุดเลย
มันหนาวมันเป็นเปลือกอย่างเปลือกแข็งอะลูกก็มีน่ะลูกไอ้กิ่งตำข้างเนี่ยอีกตรงคอนไม้อะเห็นน่ะ
อะไรเนี่ย ไปที่ถ้ำตัวเองนู่น เออ
ลูกมะนาวอะไรเจ๊ก็ซื้อมาแล้วก็มาปลูก
กวด กวดอีกแล้ว
เป็นอย่างเปลือกแข็ง
กวดล้วนๆเลยอ่ะ ถึงแพ้ก็ยังมาต่อ
เออก็ให้
รู้แหละกำจัดกวดยังไง
ใช่ตัดเอาโฟมมา
กุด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  กุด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 
โอ้ร้านอ่ะเดี๋ยวหา
กุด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 
นี่เนี่ย
หักมาลง
อืมกำจัดกวด เรียบร้อย ถอยขึ้นมา
พัดเลิกถ่ายแล้วน่ะ พัดเลิกถ่ายแล้วน่ะ
เอาเหรอ
เออ
แม่งถ่ายเร็วเลิกเร็วจริงๆเอาออกไปไหนอะ
เพื่อ ออกไปเอาคลิปลง
อย่าบอกนะหลุดอะ
เอาคลิปลง
กวดแม่งเยอะจังวะ เจอแต่กวดเต็มไปหมดเลย อื้อหือ เปลี่ยนที่ขุดมาละ กวดเยอะ พี่เพิ่งถ่ายได้สามนาทีเองอะ
เก้า นาทีครึ่ง
เออเดี๋ยวพานี้ทำคลิปเล่นมั่วดีกว่าอุ้ยตกใจเอามาเราเองดีกว่า
มันคลิปเป็นมั่วอีกแล้วอ่ะพี่โบ
อืมก็คลิปที่แล้วมัน
มันอะไร
<laughs> ตกใจ
อ่ะคลิปที่แล้วมันอะไร
ตกใจซอมบี้ คลิปที่แล้วมันตกใจซอมบี้
ที่แล้ว
มันก็เลยอัพลงไม่ได้เก็บยายแมงมุม
มันเกี่ยวกันด้วยเหรอ
เฮ้ยยายแมงมุมเก็บ ทำไมยายแมงมุมเยอะจังเลย เก็บ สงสัยแถวนี้เป็นจุดกำเนิดแมงแมงมุมพิษแน่เลยนะ เอ๊ะใครไม่ขุดฐานไปเนี่ย เราขุดเองแล้วกัน
เดี๋ยวไปดูก่อนคลิปที่แล้วมัน
อืมเก็บ
ดูแป๊บนึงคลิปแรกมัน
ใยแมงมุม
กี่เดือนที่ผ่านมา นี่คือคลิป แรก
พาใช้ดาบฟันใยแมงมุมนี่เปลืองดาบมากเลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่เปลืองไง วะ
ก็ดูดิฟันไปแป๊บเดียวเหลือแค่นี้เอง
งั้นดาบพี่ฟูอาถรรพ์แล้วอะ
โคตรเปลืองเลย
พัดว่ายายแมงมุมอาถรรพ์มากกว่า
เดี๋ยวขุดถ่านก่อนค่อยออกไปเล่นเกมอื่น ใครยังไม่ได้กดตามมิสเตอร์วัน มีไหม มีไหมตอบไม่ตอบก็ได้แล้วแต่ ไปดีกว่าเดี๋ยวโดนซอมบี้ตุยตูด <laughs> จำได้เลยคลิปที่ถ่ายตอนนั้นพี่ไผ่บินได้
อ๋อ
แล้วตอนนั้นที่ถ่ายไว้มันอัพลงไม่ได้อะพัด
ทำไมอ่ะ
พัด พัดแม่งบินปิ้วตาย
ทำไมอัพลงไม่ได้แหลกเกิน
ฮะ อืมกระตุกมากคลิปนั้น
พี่พูดไม่เอาอัพเอาลงอ่ะ
อืมก็มันกระตุกเว้ย มันกระตุกมากพัดจะเอาลงมาล่ะ
ไม่ แต่ก็เป็นคลิปตลกแล้วกระตุกก็เอาลง
<laughs> พัดแม่งบิน ตอนนั้นมาได้ถ่ายปะ
ใช่แต่เอาลงไม่ได้
แม่งบินไปนู่นเลย
เอามันเอาลงไม่ได้จริงๆ
โอ้ยได้กวดมาเต็มเลยว่ะ จะเอามาทำไมนักหนาวะ กวดที่บ้านยิ่งเยอะๆอยู่ด้วย เก็บไป อุตส่าห์ลงไปขุดหาเหล็กไม่เจอเหล็กเลย เจอแต่อะไรบ้าบอคอด เต็มไปหมดเลย นี่ไงโต๊ะครับ หาโต๊ะครับไม่เจอ ไม้มา ธนูหนึ่งอันทอสห้าอัน นึกว่าพาร์ทเปิดรายการไหม ตกใจ ตกกับใจหมดเลยเนี่ย
คลิปเมื่อกี้ที่ทัดถ่ายก็ลงไม่ได้
นอนด้วย อะไรวะมี monster อยู่ใกล้ๆ ไม่นอนก็ได้ไปเล่นเกมอื่นบ้าง
โอ๊ย
พาร์ทเอาดึงที่ชาร์จไหมพี่ดิ
โอ๊ย แค่ ดึงดึง
ต้องการชาร์จแบตด่วน
โอ้ เอาไป
เป็น ไฟฟ้ารอด้วยมาโคออฟกัน
โอ้ออฟเว้ย เนี่ยตอนแรกเป็นเวลหนึ่งอัพเป็นเวลสอง อัพอีกจะได้เป็นเวลสาม
สองเองนะ
แม่งนั่งสุดตรงนี้ถึงจะเป็นเวลสาม
รอพี่ด้วย
ร้อยสามสิบบาท
พี่ยังไม่ได้เข้าเกม
สร้างห้อง
อืม สร้างห้องแล้วชวนมาด้วย
ใส่รถมาแล้วฝามันบินหาย
เฮ้ย
ยังไม่ได้เข้าเดี๋ยวรีบ
ทีมแบทเทิล
ให้คนอื่นเข้าด้วยกัน
เออ
อยู่ทีมเดียวกันนะ
เออ
จง จงเข้ามา โอ้จำได้
เอาปืนนี้
ไม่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 
ไม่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 
มาแย่งกันไม่
ไม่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 
พี่หยิบก่อน
เออปืนนี้ก็ได้
โอ้โห
แต่ทิ้งก็ไม่ได้อย่างนี้
ไม่ชอบเลยปืนนี้
เดี๋ยวไปล้างก่อน
อยากก็ทิ้งแล้ว
ต้องล้างให้สะอาด
ไม่ปืนพก
ตัวที่ออกมา
สนใจไม่ค่อยได้ เราโดนทิ้งบ่อย หลังๆมันเนี่ยพอเด็กน้อยก็ให้หยุดเลย ไม่รู้ว่ามันไม่ได้ เวลาขายที่นึงเลยได้ เลยได้ช่วยได้ไรเขาเลยเลย เวลาน้อยเลยหยุดเลยปล่อยเข้าแล้วให้อ่ะ
แกมันยอมแกมัน
โอ้
เช้า
เตะเราไปตีสามครึ่ง ตีสามก็ก็เร็วไปอีกก็เนาะ
แต่มันต้องไปหั่น ไปหั่นผักหั่นอะไรเตรียมเนี่ย แต่พอสว่างปุ๊บเด็กมาหาแล้ว โอ้ เดี๋ยวไปวางกับใบโมงเที่ยงเที่ยงครึ่งเนี่ยวางเก็บของ
พัด
เก็บของเสร็จแล้ว
จำได้ใช่ไหมไอ้ปืนที่ทำเนี่ยน้องปักเก็บกวาดเก็บคืน
น้องไปแต่ว่า คืนที่พัดบอก
ปืนที่พัดบอกว่าเป็นปืนลูกซองอ่ะ
ถึงบ้านเขา เป็นแล้วอ่ะ สามกว่า
ใช่
แต่ไม่ใช่เอา
เออรถสามร้อยยี่สิบอ่ะ
ตอนแรกต้องอยู่คนละคนก่อนนะพี่
อ้าวทำไม
นี่แหละเทอมแรกอะเทอมแรกเขาหนัก
เพราะมันยังไม่มีคนเข้ามา ถ้าเกิดมีคนเข้ามามันจะต้องไอ้นี่กันก่อน
เลยหาเทอมหนัก
เล่นกันก่อนสองคน
หาเทอมหนักนี่ มัน
ขอเปิดฟรีก่อน
มันได้
เดี๋ยวมันก็จะมีคนเข้ามา
มันได้น้อยอ่ะเด็กน้อยลงน้อยลงเด็ก วันมีไปกินข้าวตรงนี้ ร้อยคนอ่ะ น้องเลย แล้วแล้วแล้วหลวงตาปุ๊บน้องบอกว่าเออก็หลงทางเข้าไป
เดี๋ยวพี่ภู
มันอัพปืนยังไงอ่ะ
แล้วไปดีก็มีน้องสาวสี่คนไง ก็ถามว่าอยู่กันสามคนบายบาย
เนี่ยตอนเนี้ยน้องอาการในน้องไม่ดีเลยน้องจะอ้วกแทบทุกวันเลย แล้วท้องอ่ะเวลามันอืดมันบวมขึ้นมาเฉยๆอ่ะพอมันบวมขึ้นมามันอยากจะอ้วก
ไหม
ใช่แล้วมันจะน้องมันจะปวดอยู่อย่างนี้แหละ
อาพัดชวนมา
ปวดตลอดเวลาท้องมันจะปวดปวดท้องอยู่ตลอดอ่ะปวดท้อง
แป๊บหนึ่ง แป๊บนึงเล่น
ปวดคือตรงเนี้ยข้างล่าง
เอาจะแคสด้วย จัดไปวัยรุ่น
ปวดอยู่ตลอด
อินไว้มาเลย
เคยตอนนั้นเที่ยว
ให้บักงาน
ให้ยายามาซื้อนอกแล้วน้องก็ตีไว้ปาก
ไหนยังไม่รู้เลยบั๊กตรงไหน
พอมีอาการปวดน้องก็ซื้อยาค่ะเอ้น้องก็กินยาฆ่า
โอ้โหเลย
เรารู้แต่บั๊กซอมบี้
เชื้ออาการมันก็ดีขึ้น มันยังไม่ค่อยดีเลยตัวมันชอบบวมอืดแบบ
ซอมบี้
แต่รู้ที่
ท้องเนี่ยตอนเนี้ยยังอืดอยู่เลยเนี่ย ดูที่ไหน
ลองลองไปเช็คอีกที
ตอนปอดมันมันจะมีแบบได้ยินไกลๆแต่ทุกวัน
โอ้ยถ่ายไปเล่นไปเลยแหลกๆว่ะ
จำ
เออ อันตรายอะไรเนี่ย
อุ้ยมีคนจอยเข้ามาแล้วอ่ะ
แต่ต้องตรวจมะเร็งทุกปีนะ
โคตรเร็วอ่ะ
แน่
ในตัวทุกปีแต่ยังไม่เคยเจอไง
ๆบางทีมันเป็น
แต่ของปีเนี่ยยังไม่ได้ตรวจ
แสดงว่าเขาต้องเป็นคนไทยเนาะ
มันเป็นปุ๊บปั๊บนะ บาเนี่ย เนี่ย ให้ถามไอ้ป้าว่าหมอเมืองทอนอ่ะ
อุ้ย first blood แล้ว
ถ้าเลื่อนไปตรวจวันไหนก็พอแต่ตอนแรกเขาตรวจวันพุธใช่ไหมแล้วทีนี้เขาบอกว่าเลื่อนแล้ว
พาร์ทอยู่ไหนวะเนี่ย
แล้วก็เขามีไม่มีเวลาสอน
พาร์ทอยู่ไหนอ่ะ
ไม่มีเวลาสอนอีก
ไปเที่ยวพักเที่ยวอยู่
น้องชอบไปเจอหมอตัวเล็กๆจริงๆที่ใส่แว่น ถืออะไรก็ไม่รู้
ตาย
พูดไม่ดีด้วย
โดนเพื่อนอ่ะ
ไอ้ป้า
พัดอยู่ข้างล่าง
พี่เห็นพาร์ท
ป้าอย่างเขาโยนอยู่คนเนี่ย
อืมอืมอืมเพื่อนอืม
เป็นไงไปไปเราเรา
โอเค
อุ้ยปืนเลดวูฟ
เจาะจงได้เลย
ปืนหายาก
ตึกสูงเขาไปหาหมอบุญธร
หาโคตรยากเลย ได้มาได้ไงตาย
บอก ก็ตอนที่เราพาห้องเราบอก
พัดก็ตาย
หมอหมอ
พี่โดนเพื่อนฆ่า
ตึกสูงไอ้โอ้อะ
พัดโดนเพื่อนบุค่ะ
ตรงนี้ว่าเจาะจงไปเราเหมือนกัน
ขณะนั้น
เป็นใหญ่เพจ
เพื่อนพี่ภูมันกากไงมันเลยฆ่าพัดได้
สอนนักศึกษาเลยสอนสอนนักเรียนแพทย์เลยอ่ะ
ส่วนพัดเป็นผล
นั่นแหละไปถึง
พาก็เลยโดนเพื่อนพี่ฆ่า
เขา จะมาขึ้นไปชั้นชั้นบนใช่ไหมไปถึงบัตรปุ๊บแล้วพาไป
อยู่ที่โต๊ะ
บอกว่าข้าเห็นเจ้าแล้ว
เสียบไปก่อนเราเสียบไปก่อน
ตอนที่เขามาเรียกเรียกจะซักประวัติจะบอกเขา
เห็นเธอเดินมาเดินที่
เออ บอกว่าบอกเขาว่า
ไม่ได้
แต่งตัวสีฝ่าอย่างนี้เป็น
บอกว่าเป็นตึกสูงแนะนำมา เนี่ย
ฟังไหมเพลงเนี้ยมีศัตรู
ก็จะเจอไอ้ไปเที่ย
เอาไหมฮะ ถ้าแกจะไปวัน
มาเดินเที่ยวคนเดียวแต่งตัวสี
โทรโทรถามก่อน
ไม่ว่าจะหนักจะเนาะ
ฝ่าอย่างนี้คือศัตรู
แต่โอ้ไปบ่อยหมอพาให้
ไม่เคยฟังอ่ะ
ดับเบิลคิว
อะไร
เออ
เออตาย
เพลงศัตรูไง
แล้วก็ไปหามันเนี่ย ตึกที่หลังคอร์ดเนี่ย
เดินมาเจอศัตรูอ่ะ
ตึกที่นอนพักหลังมันอยู่ชั้นหลังเลย ไปถึงก็พาไม่ไม่เห็นมันก็ถามพยาบาล
เห็นตุ๊ดเดินมาเดินเที่ยวคนเดียวแต่งเสื้อแบบอย่างเงี้ยแหละคือตุ๊ด
ที่แกไปเยี่ยมแหละอยู่ประจำ ที่นี่ถ้า ถ้ามันได้ตำแหน่งปุ๊บไม่รู้มันจะเลื่อนไปอยู่ชั้นไหน
เพลงตุ๊ดได้
ไปเลยเหรอ ไปดีกว่า ไปเล่นเกมอื่นต่อดีกว่า
แกมันก็มันก็อยู่กับหมอบุญญพรตลอดเนี่ย เพราะว่าตึกนั้นหมอบุญญ
ไปทำไมอ่ะ
ไปเล่นเกมอื่นนี่
พรมันหมอใหญ่
ไม่เล่นอีกแล้วอ่ะพี่โอ
พี่มีเกมหนึ่งสนุก พี่มีเกมหนึ่งเล่นแล้วโคตร
มันจะ เราไปเลยอ่ะไอ้ป้าหมอบุญญพรเอ้ยไอ้น้อง หมอภาษาหมอรักหมอพาโอ้คนไข้นอนเลือด
ปูป้าป้า
ไหลถึงก็แช่นอนกันเลือด
เล่นแค่เดียวเองเหรอพี่โบอ่ะ
หมอบุญญพรแล้ว
เนี่ยเกมที่สนุก
แล้วผ้าผ้ายาวเท่ากันนะทั้งทั้งมือถึงข้างหน้าอ่ะ
พี่ได้สไน
ผ้าเท่ากัน แล้วแผลเพ้อ
เอ็กซ์พอร์ตชัวร์เลย
สะอาดเรียบร้อย
ก็ใช่ไงก็ headshot ไง
โอ้ยคนนั้นพาของเรา
Infestable
พาออกมาจากของผ่าตัดแล้วโอ้เลือดออก
จะเนาะเป็นอะไรถึงไปหาหมอ
เรื่องนอง ก็มีเลือดติดอย่างแบบน้องหวางเนี่ย แต่อยู่ๆก็ชี้ไม่ออก
แต่น้องอะทั้งเดือนแล้วมันออกทุกวันนะแต่มันก็ออกไป
ตัดไปก่อนนะครับ
ฉันโหลดแต่ว่า
ผ่ามาสองคนละ โอ้โหไม่เป็นไรหรอก
มีข้อแม้ว่า
ก็เรื่องผ่าท้อง
ต้องลบเกมก่อน
เกมเลย
เรดรันกับป๊อปฮัน
โอ้ยที่แรกน้องกลัว
เอาโหลดมาสองเลย
ไม่หรอกไอ้เรื่องผ่าท้องอะน้องไม่ได้กลัวแล้ว
หมอ
เพิ่งเลเวลห้า
สองท้อง
แล้วแกไม่ได้ทำหน้ามึนคนไข้กังวลเลยนะหมอคนเนี้ย พูดเล่นพูดเบิร์ตลอดแกจะเล่นกับเราตลอดเลยขนาดอยู่ในห้องผ่าตัดปุ๊บนี่แกยังเล่นกับเราอ่ะ
อัปเกรด
แกยังพูดเล่นกลัวไหมกลัวไหมหมอกลัวกลัวอะไร
เพิ่มแม็ก สองร้อยจัดไป
กลัวหมอทำตายฉันไม่กลัวหมอทำอะไร ฉันเชื่อใจหมอว่าหมอไม่ทำให้คนไข้ตาย แต่ว่าถ้าหมอเอาเลือดมาให้ฉันเมื่อไรฉัน
เพิ่มแม็กโอ้เพิ่มไม่ได้
ลืมตามาเห็นกระปุกเลือดฉันตายมันนั่นเลยหมอ
อะไรอะ
โอ้
กลัวมาก
Crisis Action
แล้วแกก็ เข้าใจ เรานะแกเล็งเลือดเล็งเล็ง
T I O N
ให้ก่อนฟื้น
ไม่แกเล็งแกเล็งไอ้นี่แกให้เรากินยาเล็ง ให้เลือดคนน่ะ
เออ
ที่ว่าถ้าไม่ต้องให้เลือด
เออเออ
นี่แกเล็งเราสามเดือนน่ะ
พีเคโหมด
อืม
หายาเล็งตลอดเป็นเดือน พอเลือดเราคนได้ทีแกพาเลย
จับคู่อัตโนมัติ
แล้วเลือดไม่ต้องให้จด ขณะเรานอนอยู่ไปนอนรอของรอพาเนาะ ได้ยินเสียงข้างๆอ่ะพยาบาลเขาเข็นโยงโทงพังมาทั้งน้ำเกลือทั้งกระปุกเลือด
โอเค มีพัด
โอ้
มาแล้ว
เราชักผ้าคลุมหัวโอ้ยหมอจะตายแล้ว
กัปตันเรดกัปตันเรด เอ้าทำไมกัปตันเรดเหมือนกันเลยล่ะ
พยาบาลถามเป็นไง
อ๋อ มันเป็นชื่อนี่หว่า
เอาคนนี้ไปมันไกลๆนี่มาที่กับยายฉันนอน หาห้องน้ำก็ได้ หมอบุญยพรมาปุ๊บย้ายเลยย้ายย้ายย้ายไปไว้เตียงหนึ่งห้องนู้น
ดูดิมัน
ตุ๊ด
หนุกจริงเปล่าเถอะ
ย้ายเลยเนี่ย เราต้องบอกเขาว่าเรากลัวอะไร
หลบหลบ
เออ น้องไม่กลัวอะไรหรอก
หลบ หลบ
และอยู่ในห้องผ่าตัดอะหมอ
หลบเลย
ขนาดหมอทำสะอาดเราเอาเกลือไป
เอาจะมาอยู่อยู่ที่เดียวกันทำไมล่ะเอา
ไปวาง
โดนยาสลบหรือว่าโดนบล็อกหลังอย่างเดียว
ไอ้นนท์ด้วย
ไม่บอกเราลบเลยรู้
เฮ้ยแล้วแบท
เขาว่าบอกแล้ว
ที่คุณจะโหลดเรดดันกับบ๊อบฮันมาเล่นอีกเปล่า
จะเป็นโรคปวดหลังกันเยอะ
แล้วพัดแล้วถ้าเกิดพี่โหลดพัดจะลบเกมอะไรล่ะ
ขนาด ไปนอนรอ
แล้วก็ไม่ลบเลย
ให้ถ้าจะจะให้ยาสลบนอนรอแก
ถ้าเกิดพี่ไม่โหลด อาร์ตก็จะ โหลด Headshot มาเล่น
ผ่าน้องจะตอนโดนผ่าน้องก็บอกน้องขอยาสลบซะ
อืม พี่ไม่เล่นแล้วเดดรันกับปอมพันอะเบื่อละ
พอสองห้องมาน้องสลบทั้งคู่ ไม่เคยได้มารู้สึกรู้สาเลยอะ
อืมเข้าหัว
เราไปนอนรอเนี่ยนะนอนรอ
เข้าหัวไปสองดอกแล้วครับ
พอแกเข้าไปปุ๊บ
เฮ้ยอาร์พีจีเก็บ
พร้อมไหมจ๊ะจะให้เลือดแล้วนะ แกแก่ง
เออยิง
เดี๋ยวหมอจะผ่า
ยิงมั่ว
โหลดมาเล่นด้วยกันเปล่าเขาโหลดพัดโหลดได้
กับปากหมอไปทำกับมือ
แต่มันต้องเพิ่มเป็นเพื่อนก่อน
พอเราฟื้นมาปุ๊บ ถามหมอ
อ้าวมันเข้าเซิร์ฟด้วยกันไม่ได้อะ
ยังไงไม่เจ็บเลยหมอไม่รู้หมอไม่รู้กันหมอ
มันสามารถเชิญเพื่อนเข้ามาเล่นด้วยกันได้นี่เนี่ยยิงไม่โดนหัวอีกแล้วสไนทองเลยนะเว้ย
มีดมีแหกแหก โอ้แกตลกหมอคนนี้ตลกมากแต่ว่าเขาแต่งตัวเป็นไฮโซเลยนะ
ไม่แบบเข้าเซิร์ฟกันแบบไม่ต้องมีเพื่อนอะ ไม่ได้อะ
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้ไม่เคยลอง
โอ้ยแต่งตัวดีแล้วก็ ช่าง
เออเข้าหัวไป
ช่างยอกคนไข้ช่าง ทะเลาะคนไข้อู้ดีมาก
อ้าวโอ้โหไอ้นี่แม่งแย่ง
ไอ้ป้ากับ ไอ้สู้ไปขอลูกกับเจาะจงหมอเนี่ย
จะจะตาเลยเออยิงแม่งมั่ว
ไอ้ป้าขอ เอิญหมอเนี่ยไอ้น้องปังกับหมอเนี่ย
เอ้ยอาร์พีจี
อ่า
หลบไม่ทันอีกแล้ว
หมอนี่ตลอด เนี่ยไม่มีปัญหา
เออเอาไงเอาไงเอาไง
เพราะว่าไอ้โอมทำงานอยู่กันนะเนาะมันก็รู้อ่ะ
อ่า
หมอหมอมันก็รู้หมอไหนเก่งไม่เก่งเนี่ยหมอสมศักดิ์อ่ะ
เอ้าแม่งหมอบอีก
แกก็เก่ง เราไปตรวจภายในอะเราไปเลยเลยนะ แล้วแกจะเก่งไว้เนี่ย เอ่อ นัดหน้าหมอไม่อยู่นะต้องตรวจกับหมอภาษานะ
อืม
พอเราไปนัดหน้าไปตรวจกับหมอภาษา
อันนี้ครูเล่นออนไลน์ออฟไลน์
ออนไลน์
แล้วไปอีกนัดนึงไปเจอแกหมอภาษาดูนะเนี่ย
เออเอายิงไม่โดนเฮ้ยละแปด
ว่า
อือหือ
บอกดูหมอหมอดูดูไปเถอะ
เออเอายิงไม่โดนเฉียวหัว
ไม่อายอ่ะ
แม่งเอ้ยทำไมแค่เฉียววะทำไมไม่โดน
เขาก็หัวเราะกัน
เออเข้าหัวไป
พี่แอมมาเล่นเปล่าปืนอะว่าง
โอ้ ตลกมาก อารมณ์ดีตลอด
เปล่าพี่โท
อือไม่โดนอีกแล้ว
ถึงว่าไปอยู่กันมาปุ๊บก็ยังได้เลยนะไม่เด็ก
ชิบหาย
เออ
วัยรุ่นเลยอ่ะ
เออ
ไม่อยากเชื่อมันจะมีนั้นอยู่ ตกใส่โทรศัพท์เต็มๆเลยนะ
อือเข้าหัว
อืม
อืออีกแล้ว เออเข้าหัวเอาไม่โดน
อืม ดีนะที่โดนของ
โอ้ยใครๆไม่อยาก
โดนเคส
เมื่อกี้ยิงไม่โดนเออเอาแม่งเอ้ย
หาหมอ
เดี๋ยววันไหนต้องไปสักวันเนี่ย
ฮะ
เออ
ไม่ทะลุเคสได้
จะถามต้องถามโอ้ยเนี่ยโอ้ถามถาม
อะไรน้ำทะลุเคส
เออ
ยังไงก็ให้โทรมาหาพี่ตนัดนะบอกบอกว่าเออวันไหนก็
โกหกปะเนี่ย หลบทำไมหลบทำไมเข้าหัว
ช่วงบ่ายเนาะช่วงเย็นเนี่ย
เช้า
เช้าอ่ะ
เราไปเช้าเลยหมอหมอนี่ตื่นเช้า
ทีมมันยังฆ่าทีมพี่ไม่ได้สักคน
อืม
แล้วเราไปเสียบบัตรไว้ก่อนก็ได้เก้าโมงปิดเก้าโมงค่อยไป
ร้อนจัดอืมโผล่มาแต่ปากกระบอกปืน
เราไปทำบัตรแล้วก็เอาไปเสียบไว้ก่อนเลย
โผล่มาทำไมว่าแค่ปากกระบอกปืนเนี่ย
เป็นเมนหมดประมาณอาทิตย์นึงแล้วแหละ ดีอ่ะ
อืมยิงโอ้ยหนึ่งพัน damage หนักมาก
มันต้องไปโหลดตัวในตัวเกมอีกป่ะเนี่ย
ไม่ไม่ต้องโหลดเข้าแป๊บเดียวก็ได้ละ
มันต้องโหลดตัวเกมเหรอ
อืมพี่แป๊บเดียว
ล็อกอิน Facebook
เป็นเนี่ยน้ำหนักน้ำหนักลดไปสองโลนะ
ล็อกอิน Facebook กับ Garena อะไรก็ได้แต่ต้องใช้รหัส Garena กับ Facebook แค่นั้นเอง
มันกินอะไรมันก็อ้วกมันก็
สองอันเลยเหรอ
<coughs> แล้วแต่ Garena หรือ Facebook
บางวันวันไหนเดี๋ยวหมากินไปลงเลย
ครูเอา Facebook ใช่ไหม
พี่ Garena
เอา เออเอาหน้าก็ได้
เพราะเราก็มี Garena กันทั้งคู่
อืมนะ
เด็กมัน
อืมอุ้ยเก้าร้อยไฟล์เนี่ย
ไอ้อาหาหมอนี่ประจำเลย
บ้าจริง นี่เนี่ย what that it mean
เหมือนเล็กแนบหนาไปตี
โอ้โหแดงฟ้าน่ะ
ก็ทีมที่ไอ้
ฟ้าเนาะ
เนาะนัดเนาะ
นี่อยู่ เออพี่สีฟ้า
เล็กแนบเนี่ยไปตีเป็นหนึ่งจุ๊บ
ไม่นานลิเวอร์พูลก็จะ ชนะ แล้ว
รู้สึกว่าจะชนะแล้ว
โอ้
ชัยชนะมาเป็นของเรา
มันคือชัยชนะ
รับรางวัลแล้ว
ที่เองต้องตาย เรามอบตัวซะ
มันคือชัยชนะที่เองต้องตาย
ข้าคือลูฟี่ตัวปลอม ยอมแพ้ซะ
ลูฟี่ตัวปลอม
ลูฟี่ตัวปลอมมันถือปืน
What does it mean to the way?
มันใช้ปืน พระเจ้าอันนี้เป็นปืนลูกซองนะลูกโห
อืม
เปล่า
โอ้
อืม
โอ้โอ้ โอ้ มีรีโหลด
ลูกเขาเรา
แม่
บ่อย
เล่นได้อีกทีหกโมงใช่ไหม แม่
นี่ เอาน้องฟังไว้หาหมอหมอบอกเด็กเนี่ยไม่พัฒนาตัวเอง
ทำไม
เขาบอกพัฒนาค่ะต้องคอยถึงหกเจ็ดขวบอ่ะมันจะพัฒนา
อืม อืม อืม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 
โอ้เขาเลยถอด ล้อผม จักรยานเนี่ยถอดล้อออกหมดเลยนะ
อ่า อ่า
แต่ให้เหลือแต่ล้อแบบเนี้ย แล้วไม่ให้ลูกขี่มันขึ้นปั๊บได้มันขี่
ไปเลย
บอเลยโอ้มันถ่ายเป็นคลิปไปไปให้หมอดู
อ่า มันว่าไปพัฒนา
หมอไม่เชื่อ เออ เลยถามอ่ะสอนบ้างบอกโอ้บอกไม่ได้สอน
สองหมื่นนะลูกอ่ะมีเงินหมื่นแล้ว
ทำนี้ล้อทำนี้ล้อ
อืมเพิ่มมามีเริ่มมามันมีให้สี่หมื่นอ่ะ
น้องมันเลย มันถีบเขาเหรอ
สี่หมื่น
เอาละสำหรับครั้งนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ
เออแล้วถอดถอดไอ้ขา ออกมาถีบ ปอ
เออ
แล้วก็เล่นเกมแล้วคอมเมนต์มานะคลิปนี้รีวิวเกมเกือบทั้งเครื่องนะครับ
ถนนหน้าบ้านนะให้มันถีบตั้งปากซอยยันใส่ซอยเลย เออ